สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่อนัญญาก็มาปลูกใบกะเพรานะคะ อันนี้เป็นเบี้ยใบกะเพรานะคะ ท่านผู้ชม ใบกะเพราอ่าใบกะเพรานานะคะ ทุกคน ซึ่งเขาเกิดขึ้นเองนะคะ เป็นใบกะเพรานานะคะ หอมกลิ่นเขาก็จะหอมแบบว่าไม่เหมือนใบกะเพราบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นใบกะเพราป่านะคะ เขาเกิดขึ้นเองนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เพราะว่าเวลาเขาเอามาทำกับข้าวนะคะ บางคนเขาเอามาใส่อ่าใส่ไก่นะคะ มาใส่ไก่ใส่อะไรก็จะหอมนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นใบกะเพราใบกะเพรานาป่านะคะ ทุกคน พี่อนัญญาบอกไม่ถูกนะคะเป็นว่าเป็นใบกะเพราแบบไหนนะคะ ทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นใบกะเพราที่หอมมากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่อนัญญาก็จะปลูกนะคะ ปลูกไว้ข้างรั้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากเขาจะเกิดขึ้นเองนะคะท่านผู้ชมเราไม่ได้แบบว่า หามาปลูกนะคะ คือว่าเขาเกิดขึ้นเองตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะคะว่าใบกะเพราตามทุ่งนานี่จะเยอะมาก แล้วเวลานั้นเราก็ไปเอามาปลูกนะคะท่านผู้ชมมันจะหอมมากนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะทุกคน แล้วก็จะพรวนดินหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่า เขาจะขึ้นเองตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะท่านผู้ชม พี่อนัญญาเห็นก็เลยเก็บเอามาปลูกนะคะ ปลูกตามข้างรั้วนะคะ เพราะว่าเรา จะมีต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ใบมะกรูดนะคะท่านผู้ชมมะละกอ เราก็จะเอามาปลูกตาม ตามรั้วนะคะ ข้างรั้วไปนะคะท่านผู้ชม เราจะไม่ปล่อยให้ข้างรั้วว่างเปล่านะคะ เราก็จะหาพวกอ่า เป็น พืชผลที่สามารถกินได้นะคะท่านผู้ชม จะเป็นต้นมะละกอหรือจะเป็นแค เป็นแคบ้านนะคะ ทุกท่านผู้ชมที่ต้นไม่สูงนะคะ เราก็จะเอามาปลูกตามข้างรั้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นนะคะท่านผู้ชมเราก็จะปลูก ตามข้างรั้วไปเป็นแถวยาวไปนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่หอมมากนะคะท่านผู้ชม ใบก็จะ จะเป็นสมุนไพรหอมนะคะท่านผู้ชมสำหรับคนที่ วิงเวียนศีรษะนะคะท่านผู้ชมหรือว่าหน้ามืดนะคะอาจจะเป็นลมหรือว่าจะอะไรนะคะ ทุกคนเราก็ใช้สมุนไพรใบมะกรูดเกิดขึ้นเองตามทุ่งไร่ทุ่งนานะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอามาดมนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอามาดมอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม มันก็จะหอมนะคะทำให้เราสดชื่นนะคะทำให้เราสดชื่นแล้วก็หายวิงเวียนศีรษะนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือสมุนไพรใบกะเพราป่านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมใครที่เวียนหัวนะคะ ก็สามารถเอามาเอามาดมมาดูอะไรได้นะคะ ทุกคน แทนยาหมองยาดมได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ สมุนไพร ใบกะเพราป่านะคะท่านผู้ชม